ต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเร็ท และฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบแต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกำลังซักอวนอยู่พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมนทรงขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง
Akrwale.
และพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือลำนั้น เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลา ซีโมนทูลตอบว่าอาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้ว ไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่าน เมื่อพวกเขาหย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมาก จนอวนของเขาเริ่มจะปลิ พวกเขาจึงทำสัญญาณบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วยพวกเขาก็มาและได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบ เมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้วก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่า นายเจ้าข้าขอท่านไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิดเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป เนื่องจากเขากับคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันประหลาดใจเรื่องปลาที่เขาจับได้นั้น ยากอบและยอห์นบุตรของเซเบดีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกับซีโมนก็ประหลาดใจเหมือนกัน พระเยซูตรัสกับซีโมนว่า อย่ากลัวเลย ตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นผู้จับคน เมื่อนำเรือมาถึงฝั่งแล้วพวกเขาก็สละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและตามพระองค์ไป ต่อมาขณะที่พระเยซูประทับอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งที่นั่นมีคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนเต็มทั้งตัว เมื่อเขาเห็นพระเยซูก็ซบหน้าลงถึงดินทูลอ้อนวอนพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอเพียงแต่พระองค์เต็มพระทัยเท่านั้นก็จะทำให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้พระองค์จึงยื่นพระหัตถ์แตะต้องเขาแล้วตรัสว่า เราเต็มใจ จงหายสะอาดเถิด ทันใดนั้นโรคเรื้อนของเขาก็หาย พระองค์จึงกำชับเขาไม่ให้บอกใครและตรัสว่า จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิตและถวายเครื่องบูชาสำหรับคนที่หายโรคเรื้อนแล้วตามที่โมเสสสั่งไว้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันต่อทุกคน แต่กิตติศัพท์ของพระองค์ยิ่งเลื่องลือไป และมหาชนมาชุมนุมกันเพื่อจะฟังพระองค์และรับการรักษาโรคต่างๆ แต่พระองค์มักจะเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยว และทรงอธิษฐาน ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอนอยู่ มีพวกฟาริสีและพวกอาจารย์สอนธรรมบัญญัติมานั่งอยู่ด้วย เป็นคนที่มาจากทั่วทุกหมู่บ้านในแคว้นกาลิลี แคว้นยูเดีย และกรุงเยรูซาเล็ม ฤทธิ์เดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็อยู่กับพระองค์เพื่อที่จะรักษาโรคได้ และนี่แน่มีบางคนหามคนง่อยซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมา พวกเขาพยายามหาทางหามคนง่อยเข้ามาวางตรงหน้าพระองค์ แต่หาทางเข้ามาไม่ได้เพราะมีคนมาก เขาจึงขึ้นไปบนหลังคาตึก แล้วหย่อนคนง่อยพร้อมกับที่นอนลงมาตามช่องกระเบื้อง วางตรงหน้าพระเยซู ท่ามกลางฝูงชน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสว่า เพื่อนเอ๋ย บาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีจึงคิดในใจว่า คนนี้พูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เขาเป็นใครกัน ใครจะอภัยบาปได้ นอกจากพระเจ้าเท่านั้น แต่เมื่อพระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ทำไมท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้ การที่พูดว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน แต่ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะยกโทษบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้น ยกที่นอน แล้วกลับไปที่บ้านของท่าน ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นต่อหน้าทุกคน ยกที่นอนแล้วกลับบ้าน พร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ทุกคนก็อัศจรรย์ใจและได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ต่างเต็มไปด้วยความเกรงกลัวและพูดกันว่า วันนี้เราได้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่อ หลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วพระองค์เสด็จออกไปและทอดพระเนตรเห็นคนเก็บภาษีคนหนึ่งชื่อเลวีนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้น สละทิ้งทุกสิ่งและตามพระองค์ไป แล้วเลวีก็จัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อพระองค์ในบ้านของตน มีคนเก็บภาษีกลุ่มใหญ่และคนอื่นๆมาร่วมในงานนั้นด้วย พวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์ในคณะของเขา ก็บ่นว่าพวกสาวกของพระองค์กล่าวว่า ทำไมพวกท่านมากินดื่มกับพวกคนเก็บภาษีและคนบาป พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า คนสบายไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ เขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่าศิษย์ของยอห์นถืออดอาหารกันและอธิษฐานบ่อยๆและศิษย์ของพวกฟาริสีก็ทำเหมือนกันแต่ศิษย์ของท่านทั้งกินทั้งดื่ม พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านจะให้เพื่อนๆของเจ้าบ่าวอดอาหารขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขาอย่างนั้นหรือแต่วันที่เจ้าบ่าวจะต้องจากสหายไปจะมาถึงและในวันนั้นเขาจะถืออดอาหาร และพระองค์ทรงกล่าวคำเปรียบเทียบเรื่องหนึ่งแก่พวกเขาด้วยไม่มีใครฉีกผ้าจากเสื้อใหม่มาปะเสื้อเก่าถ้าทำอย่างนั้นเสื้อใหม่จะขาด และผ้าที่ได้จากเสื้อใหม่ก็จะไม่เข้ากับเสื้อเก่าด้วย ไม่มีใครเอาเหล้าองุ่นหมักใหม่ไปใส่ไว้ในถุงหนังเก่าถ้าทำอย่างนั้นเหล้าองุ่นหมักใหม่จะทำให้ถุงหนังเก่าขาดและเหล้าองุ่นจะรั่วถุงหนังก็จะเสียไปด้วยแต่เหล้าองุ่นหมักใหม่ต้องใส่ในถุงหนังใหม่ ไม่มีใครเมื่อดื่มเหล้าองุ่นหมักเก่าแล้วจะอยากได้เหล้าองุ่นหมักใหม่เพราะเขาย่อมจะกล่าวว่าของเก่านั้นดีกว่า